ในโอกาสที่จะปลดเกษียณนะคะ ก็ขอฝากน้องๆ ที่เป็นครูรุ่นใหม่ ซึ่งมีความรู้ความสามารถมาก แต่ยังขาดประสบการณ์ ก็ควรจะศึกษาประสบการณ์ แล้วนำประสบการณ์นี้ สอน เด็กๆของเรา ให้รู้จักหน้าที่ ให้มีความรู้เพิ่มพูนและมีคุณธรรม เพื่อจะนำชื่อเสียงมาสู่โรงเรียนของเรา ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ
สำหรับไอ้ช่วงชีวิตการทำงานนะผมเป็นคนที่โชคดีหน่อยแล้วก็มีประสบการณ์มากหน่อยคือ ได้ผ่านมาแล้วทั้งหมด9แผ่นดิน ข้อคิดในการทำงานของผมเนี่ยตลอดระยะเวลาที่รับราชการมา39 ปีเนี่ย สิ่งที่ผมยึดถือในการทำงานมาตลอดก็คือ นะการตรงต่อเวลาแล้วก็รับผิดชอบ ต่อหน้าที่ที่เราได้รับมาเนี่ย นะไม่เคยที่จะ ผิดเวลาหรือไม่ตรงเวลาต่างๆนะผมเป็นคนที่ยึดถือเรื่องการตรงต่อเวลามากที่สุด และที่สำคัญสุดท้ายก็คือต้องมีศักดิ์ศรีในตัวเองในการทำงานนะคือสรุปก็คือตรงต่อเวลานะรับผิดชอบต่อหน้าที่ แล้วก็ต้องมีศักดิ์ศรีในตัวเองในการทำงานนะครับ อันนี้คือข้อคิดในการทำงานคือ อีกอย่างก็คือเรื่องของการกระทำเนี่ยก็เหมือนกับกเวรกรรมนะกรรมนี่คือการกระทำ นะทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นไม่ช้าหรือเร็วทุกคนก็ได้รับหมด นะทำอย่างไรได้ทั้งนั้นผมถือว่า อันนี้คือคติในการทำงานอีกข้อหนึ่งนะทำอย่างไรได้อย่างนั้น ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ สำหรับสิ่งที่อยากจะฝากน้องๆไว้นะคะ จากการที่ครูได้อยู่โรงเรียนนี้มานาน และพบว่าสิ่งที่ขาดไปสำหรับโรงเรียนนี้นะคะ คือการติดต่อประสานงาน นะคะ และก็การสื่อสาร และเรื่องสำคัญที่สุดคือเรื่องความสามัคคีค่ะ ครูขอฝากไว้ค่ะ ถ้าทุกคนทำได้แบบนี้นะคะ จะทำให้นักเรียนของเรา ประสบความสำเร็จ มากยิ่งยิ่งขึ้นในอนาคตค่ะ ขอบคุณค่ะ
ในวาระที่ผมเกษียณ ก็ขอฝากความห่วงใยสำหรับครูอาจารย์ที่ทำหน้าที่การสอนโดยมุ่งให้ความรู้ความก้าวหน้าและความทันสมัย ให้แก่นักเรียนโรงเรียนศรัทธาสมุทร เพื่ออนาคตของลูกหลานที่ดีต่อไป ผมฝากไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ
ในฐานะที่อยู่ศรัทธาสมุทรมา39 ปี เรียนอีก2 ปี41 ปีเนี่ยค่อนชีวิต อันถ้าถามว่ารักศรัทธาสมุทรไหมเนี่ยคง ไม่ต้องถามเลย รักแน่นอน แต่สิ่งที่อยากจะบอกกับพวกเราทุกคน เพราะการที่โรงเรียนของเราเนี่ยมันจะยืดยาวมาจนถึง108 ปีได้เนี่ย มันต้องมีสิ่งที่ดีๆเช่นเรามีครูบาอาจารย์เก่าที่ดีๆ เรามีศิษย์เก่าที่ดีๆเรามี นักเรียนเก่าที่ดีๆ นะ และพร้อมกันนี้ถ้าเกิดมันจะเดินต่อไปข้างหน้าได้เนี่ย เราก็ต้องมีคนรุ่นปัจจุบันที่ดีๆไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์และก็นักเรียน นั้นคงจะไม่ฝากละ แต่คงจะบอกเลยว่ามันเป็นหน้าที่ ของผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นศรัทธาสมุทรทุกคน ว่าเราจะต้องทำอะไรเพื่อโรงเรียนของเรา โรงเรียนเปรียบเหมือนบ้าน ทุกคนต้องผ่านสิ่งที่นี้สถานที่นี้ไป หน้าที่ของคนที่เป็นลูก นะหน้าที่ของคนที่เคยอาศัยอยู่ในบ้านไหนก็ตาม หน้าที่ที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องตอบแทน ทำนุบำรุงบ้านของเรา เพื่อให้มันเจริญเราก็พัฒนาต่อไป
ฝากข้อคิดถึงน้องๆที่เป็นคุณครูรุ่นใหม่ค่ะ แม้ว่าดิฉันจะไม่ใช่ศิษย์เก่าศรัทธาสมุทร แต่นับตั้งแต่วันแรกที่ดิฉันเข้ามาทำงานที่โรงเรียนศรัทธาสมุทรแห่งนี้ ดิฉันได้มองเห็นและได้ซึมซับความเป็นศรัทธาสมุทรจาก พี่ๆที่เป็นคุณครูเก่าค่ะ ได้มองเห็นความรักและความผูกพันที่มีต่อสถาบัน ได้มองเห็นความสามัคคีร่วมมือร่วมใจเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ความเข้มแข็งในการทำงานด้วยความเสียสละและทุ่มเทตลอดเวลา ดิฉันเชื่อว่าน้องๆที่เป็นคุณครูรุ่นใหม่ คงจะได้สืบทอดต่อความเป็นศรัทธาสมุทรที่น่าภาคภูมิใจ จากรุ่นสู่รุ่น ดังเช่นที่พี่ๆได้ทำต่อเนื่องกันมา และ พัฒนาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดไปค่ะ สวัสดีค่ะ
ผมรับราชการที่นี่ มานาน นะครับมีความรักและความผูกพันในโรงเรียนศรัทธาสมุทร ก็อยากจะฝาก ข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะ กับครูรุ่นน้องๆที่จะต้องอยู่ปฏิบัติหน้าที่ต่อไป ต้องเข้าใจนะครับว่า ครูคือผู้สร้าง นะครับสร้างให้เขา รู้จักคุณค่าในตัวเองมีคุณค่าต่อตัวเองต่อสังคม ต่อผู้อื่น สำคัญที่สุดคือในฐานะเป็นครูเนี่ยการปฏิบัติหน้าที่ของความเป็นครูนั้น ต้องมีความรับผิดชอบเป็นเบื้องต้นและให้อยู่ในกรอบจริยธรรมของ ความเป็นครู และทุกคนจะประสบความสำเร็จในชีวิต ครับขอบคุณครับ
เมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2558 ผมได้ย้ายมาปฏิบัติราชการที่โรงเรียนศรัทธาสมุทร ต้องขอขอบคุณผอ.ศักดาโกมลวนิชที่ให้โอกาสให้ความอนุเคราะห์ตลอดเวลา ขอบคุณท่านรองผู้อำนวยการทุกท่าน ขอบคุณหัวหน้ากลุ่มสาระคณิตศาสตร์และคุณครูในกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ทุกท่าน ขอบคุณคุณครู และบุคลากรของโรงเรียนศรัทธาสมุทรทุกท่าน ขอบคุณคุณครูมุกดา สุขเสงี่ยมหัวหน้างานแน่แนว ที่ให้การช่วยเหลือ ให้คำปรึกษา เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีตลอดมา ขอบคุณคุณครู Sarawoot Wongchu หัวหน้างานพัฒนาเทคโนโลยีโรงเรียนศรัทธาสมุทร ที่ให้โอกาสผมได้เปิด แสดงความรู้สึก ต่อบุคลากรโรงเรียนศรัทธาสมุทร ขอขอบคุณครับหากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ทำให้ท่านไม่สบายใจผมต้องกราบขอโทษขออภัยมาณที่นี้ขอบคุณครับ
นักเรียนทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู
ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนักกลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา